ตอนที่ 71 เมื่อโมเย่เห็นพาร์คซูยองแววตาของเธอเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและดีใจ เธอรู้ว่าหญิงสาวคนนี้จะต้องติดตามเย่จงหมิงมา หากเห็นเธออยู่แถวนี้เย่จงหมิงก็ต้องอยู่ในละแวกนี้ หลังจากมองตามทิศทางที่พาร์คซูยองวิ่งไป โมเย่ก็ไม่สนใจคนในห้องเธอกระโดดออกจากหน้าต่างโดยตรง ยกปืนพกระเบิดหัวซอมบี้ที่ขวางทาง แล้วมุ่งหน้าติดตามพาร์คซูยองไป นี่เธอบ้าแล้วหรือไง เฉิงซือไม่คิดว่าลูกศิษย์หญิงของเขาจะกระโดดออกจากห้อง เขาตะโกนด้วยความตกใจพร้อมทั้งสงสัยว่าเธอทำอย่างนี้ได้อย่างไร เฉิงหลงและเซียวหูมองดูกันและกัน โดยปกติทั้งสองคนจะเชื่อมั่นในตัวโมเย่เป็นอย่างมาก ในทีมโมเย่ชายหนุ่มสองคนนี้อาศัยอยู่คนเดียวในเมือง ดังนั้นทั้งสามคนจึงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ทั้งสองเห็นหัวหน้าทีมออกไปทันใดนั้นพวกเขาก็พยักหน้าแล้วมองหน้ากัน พวกเขาสองคนเข้าใจความหมายของกันและกัน พวกเขาหันหลังกลับแล้วกระโดดไล่ตามโมเย่ไป เหลือเพียงเฉิงซือกับชี่ยอเล่ยอในห้องตอนนี้ ในเวลานี้มีเสียงฝีเท้าอยู่ด้านนอกประตู ตำรวจชายพร้อมอาวุธหลายคนวิ่งเข้ามาในห้องพร้อมเล็งปืนมาด้านใน เลขานุการที่เพิ่งจากไปเป็นคนนำคนเหล่านี้มาที่ห้องนี้ในตอนนี้ แล้วโมเย่และเธอขัดขืนกฎระเบียบวินัย ต้องถูกจับตัวไปขังไว้ เมื่อเห็นเลขานุการชายคนนี้ที่เพิ่งหลบหนีไป กลับมาหาเรื่องโมเย่อีกเฉิงซือกับชี่ยอเล่ยอรู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก ตอนนี้สถานการณ์กำลังเลวร้ายพวกเขายังไม่ช่วยกันสู้กับซอมบี้ แต่กลับมาหาโมเย่เพื่อเอาผิดกับเธอทั้งที่เลขานุการเป็นคนผิดคิดแย่งปืนออกจากมือของเธอเอง เฉิงซือมองออกไปนอกหน้าต่างแล้วพูดเบาๆออกมาว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดตอนนี้คือการต่อสู้กับพวกซอมบี้และสัตว์กลายพันธุ์ ฉันจะไปตามตัวโมเย่กลับมา หลังจากพูดเขาก็กระโดดออกจากหน้าต่าง แล้วเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่คนสามคนนั้นเพิ่งออกไป เซี่ยเล่ยอจับปืนในมือแน่นเธอก็อยากติดตามโมเย่ออกไปแต่เธอคิดถึงสามีของเธอที่ยังรอให้เธอได้พบในที่สุดเลิกล้มความคิดจะติดตามพวกเขาไป เธอกับพวกเขาหลังจากนี้อาจเดินเส้นทางที่ต่างกัน จุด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 
พ
พาร์คซูยองไม่เคยเกลียดใครคนไหนมากเท่านี้มาก่อน ตอนนี้ชายตรงหน้าเธอทำให้เธอรู้สึกเกลียดเป็นอย่างมาก เชียนต้าชายจมูกโตที่เธอเคยพบที่มหาวิทยาลัย เขาลอบโจมตีเธอที่ด้านหลัง ก่อนหน้านี้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี เธอใช้กล้องส่องทางไกลเพื่อสังเกตการณ์การต่อสู้ เพื่อส่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่เย่จงหมิงเป็นครั้งคราว ทั้งยังคอยบอกทางให้เหลียงชูหยินไปพบกับเย่จงหมิงอีกด้วย แต่เนื่องจากพาร์คซูยองใช้สมาธิมากเกินไปในการส่องกล้องส่องทางไกล เธอจึงไม่รู้ว่ามีคนแอบย่องเข้ามาที่ด้านหลังเธอ ขึ้นไปด้านบนสุดของอาคารพาร์คซูยองโดนเชียนต้าลอบเข้าด้านหลัง เชียนต้าพยายามเข้าใกล้ตัวเย่จงหมิง เพื่อรู้ความลับของวันโลกาวินาศ เขากดร่างของพาร์คซูยองนอนกับพื้น พาร์คซูยองเห็นว่าชายผู้นี้มีความแข็งแกร่งกว่าคนทั่วไป แต่ยังไม่แข็งแกร่งเท่าผู้วิวัฒน์หนึ่งดาว เธอจึงพลิกตัวขยับสุดแรงหนีออกมาจากการจับของเชียนต้าได้ เชียนต้าไม่คิดว่าครูสาวที่ก่อนหน้านี้ไม่มีแรงมากพอจะฆ่าไก่ จะสามารถใช้แรงดิ้นหลุดไปจากการจับของเขาได้เช่นนี้ เมื่อเห็นพาร์คซูยองแข็งแกร่งขึ้น เชียนต้ายิ่งต้องการรู้ความลับของเย่จงหมิงมากขึ้น เชียนต้าพยายามพุ่งเข้าหาพาร์คซูยองตรงๆเพื่อจะรวบตัวเธอเอาไว้ เชียนต้าถูกพาร์คซูยองเตะตวัดเข้ากลางหว่างขา แต่เขาหลบการเตะของเธอมาได้โชคดีที่เขามีความคล่องตัวสูงกว่าคนทั่วไป ไม่อย่างนั้นไข่ของเขาอาจจะแตกไปแล้ว แม้เชียนต้าจะยังไม่เป็นผู้วิวัฒน์แต่เขาก็มีอาวุธหลายอย่างในมือของเขา หลังจากมองสถานการณ์พาร์คซูยองรู้ว่าร่างกายเธอแข็งแกร่งกว่า แต่เธอไม่มีประสบการณ์ต่อสู้จึงเลือกรีบหลบหนีออกมาจากอาคารนี้ ด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งของผู้วิวัฒน์ระดับหนึ่งดาวและเอฟเฟกต์ของยาต้านไวรัสพาร์คซูยองจึงเลือกวิ่งเข้ามาในฝูงซอมบี้ที่กำลังเคลื่อนไหวมุ่งมายังอาคารหลังหนึ่งที่ตอนนี้กำลังสู้รบกับซอมบี้เธอวิ่งผ่าเข้ามาในฝูงซอมบี้จากทางด้านหลังเพื่อมุ่งไปหาเหลียงชูหยินที่อยู่ห่างไปอีกฟากของถนนสุดท้ายแล้วเชียนต้าไม่กล้าวิ่งตามพาร์คซูยองเพราะกลัวซอมบี้ทำร้าย ครูพาร์คทันใดนั้นพาร์คซูยองก็ได้ยินเสียงใครบางคนร้องเรียกตัวเอง เมื่อพาร์คซูยองมองไปตามเสียงเรียก เธอเผยรอยยิ้มแล้ววิ่งไปหาคนที่เรียกเธอทันที โมเย่ ในที่สุดก็มาได้สักทีนะ พาร์คซูยองกอดโมเย่ด้วยความตื่นเต้น ทำให้เธอคลายความกังวลจากเดิมได้อย่างมาก คุณมาที่นี่ทำไมแล้วเย่จงหมิงกับเหลียงชูหยินล่ะ พวกเขาอยู่ที่ไหน โมเย่ดึงตัวพาร์คซูยองออกห่างจากฝูงซอมบี้ พร้อมกับถามคำถามเธอไปด้วย ในขณะที่พาร์คซูยงยังไม่ตอบในขณะนั้นพื้นดินก็สั่นสะเทือน เงาขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า เมื่อพวกเธอมองตามเงานั้นขึ้นไป พวกเธอเห็นใบหน้าของนักโทษตัวเหล็กและร่างกายขนาดใหญ่ที่น่ากลัวของมัน ผู้หญิงสองคนที่ตื่นเต้นที่ได้พบกัน ร่างกายแข็งค้างด้วยความตกใจ แย่แล้วสิ ทันใดนั้นพาร์คซูยองก็พูดออกมาว่า ฉันเพิ่งเห็นเย่จงหมิงวิ่งไปทางสัตว์ประหลาดตัวนั้น ใบหน้าโมเย่ซีดเผือดลงมากกว่าเดิม เธอตัดสินใจติดตามเย่จงหมิงเพื่อร่วมกลุ่มเดินทางไปกับเขา แต่ตอนนี้เขากลับอยู่ทิศทางเดียวกันกับสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ที่น่ากลัว เธอเกรงว่าเขาจะได้รับอันตรายถึงชีวิตเพราะสัตว์ประหลาดตัวนี้ แต่พวกเราต้องไปช่วยเหลียงชูหยินก่อน เพราะตอนนี้เธอตกอยู่อันตรายฉันเห็นเธอกำลังต่อสู้กับกลุ่มผู้รอดชีวิตกลุ่มหนึ่งในตอนนี้ พาร์คซูยองรีบพูดออกมาพร้อมกับดึงโมเย่ออกเดินทาง แล้วเย่จงหมิงล่ะ แม้ว่าพาร์คซูยองจะอ่อนที่สุดในกลุ่ม แต่เธอมีความสามารถในการวิเคราะห์และตัดสินใจที่ดี เมื่อประเมินจากสถานการณ์ก่อนที่จะสูญเสียการติดต่อกับเย่จงหมิง ดูเหมือนเขากำลังไล่ตามสัตว์วืบประหลาดสมบัติ ตอนนี้เขาคงยังไม่เข้าไปตอแยสตอประหลาดตัวใหญ่ตัวนี้ แต่สถานการณ์ของเหลียงชูหยินในตอนนี้ต่างออกไป เธอกำลังเผชิญหน้ากับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง มีซอมบี้และสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์จำนวนมากอยู่รอบๆ เธอจึงจำเป็นต้องรีบไปช่วยเหลียงชูหยินก่อน ตอนนี้เขาคงไม่เป็นไรเราต้องช่วยเหลียงชูหนิงก่อนจากนั้นเราทำตามแผนของเขาต่อเธอก็รู้ว่าเขาเก่งแค่ไหนหากเราไปช่วยอาจเป็นตัวถ่วงให้เขาเสียเปล่าโมเย่มองออกไปรอบด้านเธอรู้ว่าคำพูดของพาร์คซูยองนั้นถูกต้องไปหาเหลียงชูหยินกันเถอะ กัปตันโม่รอพวกเราด้วย เฉิงหลงและเซียวหูวิ่งตามโมเย่ทันในตอนนี้ หลังจากพวกเขาวิ่งตามหลังโมเย่มาระยะหนึ่ง ทำไมพวกนายถึงได้ตามฉันมาละก็เราจะร่วมทางกับคุณยังไงล่ะ เฉิงหลงพูดออกมา ในตอนนี้โลกกำลังวุ่นวายพวกเราก็ต้องอยู่ด้วยกันสิกัปตัน ใช่แล้วกัปตันเราจะติดตามคุณไปทุกที่ เซียวหูหัวเราะเบาๆในขณะที่บอกถึงความคิดของเขา ยุคสมัยเปลี่ยนไปโลกเปลี่ยนแปลงกฎหมายไม่อาจใช้ได้ตอนนี้เธอพูดถูกฉันจึงอยากจะเสี่ยงโชคกับเธอด้วยโมเย่กับทีมของเธอรีบหันมองมาตามเสียงพูด พวกเขามองเห็นเฉิงซือเดินเขย่งด้วยปืนเหมือนใช้ไม้ค้ำ เพราะขาข้างหนึ่งของเขาหักแต่เขาก็ยังไล่ตามเฉิงหลงกับเซียวหูได้ทัน ดวงตาของโมเย่สว่างขึ้นชายสองคนนี้และครูฝึกเป็นตำรวจฝีมือดี หากมีพวกเขาช่วยเหลือทีมของพวกเขาจะแข็งแกร่งมากขึ้น เอาละไปช่วยเพื่อนฉันก่อน กัปตันคุณจะช่วยใคร เซียวหูวิ่งตามมาแล้วถามแต่ปืนในมือของเขายิงออกไปด้านข้างฆ่าแมวป่ากลายพันธุ์ได้อย่างแม่นยำ ไอดอลของนายไงล่ะ ใครงั้นเหรอจุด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 หน้าอกของเหลียงชูหยินกระเพื่อมขึ้นลงอย่างหนัก เสื้อคลุมของเธอขาดเผยให้เห็นผิวหนังใต้ผ้า ถัดจากชุดที่ขาดของเธอมีรอยบาดแผลเกิดขึ้นหลายแห่ง เลือดของเธอไหลซึมออกมาจากผิวที่ขาวและเรียบเนียน ก็รอบตัวของเหลียงชูหยินเต็มไปด้วยศพมนุษย์ เหลียงชูหยินปาดเลือดที่มุมปากของเธอออก แล้วจ้องมองชายที่อยู่ตรงหน้า ด้วยแววตาแข็งกร้าว หูเต๋าไห่กุมแขนซ้ายของเขาเอาไว้แน่น แขนซ้ายของเขามีแผลลึกจับมองเห็นกระดูก หากเขาหลบแส้ของหญิงสาวตรงหน้าไม่ทัน เขาคงตายด้วยการเหวี่ยงแส้ของเธอแล้ว วันนี้เธอต้องยอมจำนนเธอจะฝืนสู้ไปได้กี่น้ำกัน ฉันจะควบคุมเธอเอาไว้โดยการตัดแขนตัดขาปล่อยให้เธอมีชีวิตโดยไม่ฆ่าให้ตาย ทุกคนที่อยู่ทางฝั่งหูเต๋าไห่ต่างก็มองหน้ากันแล้วพูดข่มขู่เหลียงชูหยิน เมื่อพวกเขาเห็นเพื่อนๆตายภายใต้แส้ของเธอ ไม่มีใครอยากเป็นตัวเปิดพุ่งเข้าไปหาเธอก่อน เหลียงชูหยิน ในเวลานี้มีเสียงดังขึ้นมาทางด้านหลังเหลียงชูหยิน ตามมาด้วยเงาของคนอีกหลายคนมาหลัวจากหูเตาไห่มองเห็นหญิงสาวสวยที่มาเพิ่ม เขารู้ได้ทันทีว่าผู้หญิงอีกสองคนก็เป็นผู้วิวัฒน์เช่นเดียวกัน ตอนที่ 72 เย่จงหมิงไล่ล่าสัตว์ประหลาดสมบัติไปตลอดทาง จนในที่สุดก็เห็นเงาของมันใกล้กับจัตุรัสริมทะเลสาบ ในขณะนี้มอนสเตอร์ตัวนี้ได้ลงมาจากมดสงครามเมฆม่วง มันกำลังถือไก่ย่างที่ไม่รู้ว่าหามาจากที่ไหน มันชิวกินไปไหม เย่จงหมิงไม่เคยเห็นสัตว์ประหลาดสมบัติใกล้ขนาดนี้มาก่อน เขาเคยมีส่วนร่วมในการล่าแต่เป็นแค่หน่วยรบแนวนอกไม่มีส่วนสำคัญ เหมือนทีมหลักที่จะตามมาหาสัตว์สมบัติโดยตรง เย่จงหมิงยิงปืนเข้าใส่หัวไหล่ของมัน สัตว์ประหลาดสมบัติโดนยิงเข้าที่ไหล่ แต่ไม่นานบาดแผลของมันก็หายไปทันใดนั้นสัตว์ประหลาดสมบัติก็หันกลับมามองเย่จงหมิงที่ตามหลังมันมา มันคายไก่ทิ้งแล้วคำรามใส่เขา เพียงแต่ว่าเสียงคำรามนี้แหลมต่ำเกินไป เมื่อเทียบกับเสียงการเคลื่อนไหวของนักโทษตัวเหล็ก เสียงของมันเหมือนเสียงยุงบินข้างหู หากเปรียบเสียงของนักโทษตัวเหล็กเป็นเสียงแตร มดสงครามเมฆม่วงที่อยู่ไม่ไกลจากสัตว์ประหลาดสมบัติ เมื่อได้ยินเสียงคำรามของสัตว์ประหลาดสมบัติ มันรีบวิ่งมาด้านหน้าสัตว์ประหลาดสมบัติทันที หา เย่จงหมิงเพิ่งพบว่ามดสงครามเมฆม่วงตัวนี้ไม่ใช่มดสงครามเมฆม่วงระดับหนึ่ง โดยปกติแล้วมดสงครามเมฆม่วงที่เป็นมอนสเตอร์ระดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นมดดาบมดพิษหรือมดเข็มจะเรียกว่ามดงานแต่หากเป็นมดสงครามเมฆม่วงระดับ2จะเรียกมดขุนพลหากเป็นมดสงครามเมฆม่วงระดับ3จะเรียกว่ามดราชาหากเป็นมดสงครามเมฆม่วงระดับ4จะเรียกว่ามดราชินี มนุษย์ในชีวิตก่อนหน้านี้ของเย่จงหมิงไม่มีใครเคยเห็นมดราชินีแต่พวกเขาตั้งขึ้นมาไว้เรียกโดยใช้การสันนิษฐานว่ามดสงครามเมฆม่วงมีถึงระดับ4พวกมันเป็นมอนสเตอร์ที่โจมตีเป็นกลุ่มหากในฝูงพวกมันมีมดวิวัฒนาการสูงจำนวนมากจะทำให้ระบบนิเวศล่มสลาย เย่จงหมิงไม่ได้คาดคิดว่าสัตว์ประหลาดสมบัติจะควบคุมมดนายพลระดับ2ได้ มดขุนพลตัวนั้นอยู่ห่างจากเย่จงหมิงไม่ไกลเพราะเขากำลังพุ่งเข้าหาสัตว์ประหลาดสมบัติ เมื่อเย่จงหมิงวิ่งเข้าใกล้มันในระยะ10 เมตรมดขุนพลตัวนั้นก็ยิงเข็มกระดูกเข้าใส่เย่จงหมิง เข็มกระดูกหนึ่งในทักษะโดยธรรมชาติของมดสงครามประเภทมดเข็มนี่เป็นเหมือนทักษะลับสำหรับใช้โจมตีระยะไกลแม้เข็มกระดูกจะไม่ยาวมากนักแต่ก็ทรงพลังเพียงพอจะแทงทะลุเหล็กหนา1 เซนติเมตรได้ แต่เย่จงหมิงพลิกตัวหลบการโจมตีครั้งนี้ได้ทัน มดเข็มระดับขุนพลรู้สึกโมโหที่เย่จงหมิงหลบการโจมตีของมันได้มันเริ่มขยับตัวแรงขึ้นจากนั้นปีกที่ด้านหลังของมันก็แผ่ออกมามันกระโดดขึ้นไปบนอากาศแล้วสยายปีกออกมา แต่มดเข็มระดับขุนพลบินขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วพุ่งโจมตีเข้าใส่เย่จงหมิงในขณะที่เย่จงหมิงเปลี่ยนมือซ้ายที่จับดาบตั้งขึ้นเขาถือดาบด้วยมือขวามดเข็มพุ่งลงมาโดยที่เย่จงหมิงใช้โล่แขนต้านรับการโจมตีของมันในขณะที่เขาเบี่ยงตัวหลบไปด้วย แม้ว่าเย่จงหมิงจะเป็นเพียงผู้วิวัฒน์ระดับหนึ่งดาวแต่เขากินยาวิวัฒน์แบบปรับปรุงทั้งยังได้กินไข่ของลิงเต่าจระเข้ร่างกายของเขาตอนนี้แข็งแรงกว่าคนธรรมดาถึง7 เท่าความแข็งแกร่งของเขาเหนือกว่าผู้วิวัฒน์ระดับหนึ่งดาวทั่วไปมากกว่า1 เท่า อีกด้านหนึ่งของมดเข็มระดับขุนพลหุบลงจากนั้นมันแทงขาเข้าใส่เย่จงหมิงที่ตอนนี้เบี่ยงตัวหลบ เย่จงหมิงใช้โล่แขนบนมือซ้ายต้านไว้จากนั้นใช้ดาบในมือขวาฟันเข้าใส่ขาของมดเข็มระดับขุนพลขาดทั้งแถบ ของเหลวสีเขียวเข้มไหลออกมาจากขาของมดเข็มระดับขุนพลที่ขาดมดเข็มระดับขุนพลกระพือปีกเร็วขึ้นในขณะที่บีนวกะกลับมาหาเย่จงหมิง ร่างกายของเย่จงหมิงเคลื่อนไหวแบบเดิมอีกครั้ง เพียงแต่รอบนี้โจมตีอีกด้านของมดเข็มระดับขุนพล ขาอีกด้านของมันถูกตัดขาดทั้งหมด การโจมตีครั้งนี้เขายังตัดปีกของมดเข็มขุนพลตัวนี้ออกด้วยหนึ่งด้าน ทำให้ตอนนี้มดเข็มระดับขุนพลไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างสมบูรณ์ ทำให้มดเข็มระดับขุนพลนอนรอเป็นเป้านิ่ง ไม่ว่าใครก็สามารถฆ่ามันได้ เย่จงหมิงใช้ดาบจันเซี่ยวตัดหัวของมดเข็มระดับขุนพล จากนั้นเขาจึงใช้ดาบแคคริตันออกมาจากหน้าผากของมัน สัตว์ประหลาดสมบัติที่ตอนนี้กำลังกินไก่ย่างอีกครึ่งตัว มันตกใจที่เย่จงหมิงฆ่ามดเข็มระดับขุนพลได้ มันจึงทำไก่ย่างในมือหล่นลงพื้น ทันใดนั้นสัตว์ประหลาดสมบัติก็ร้องออกมา มันเริ่มบ่นออกมาโดยที่เย่จงหมิงไม่เข้าใจที่มันร้องออกมาเลยสักคำ เย่จงหมิงวิ่งเข้าหาสัตว์ประหลาดสมบัติเร็วขึ้นกว่าเดิม สิ่งที่เขาต้องทำก็คือตัดหัวของสัตว์ประหลาดสมบัติแล้วคว้าถุงทองคำมาจากมัน สัตว์ประหลาดสมบัติเห็นแววตาของเย่จงหมิงที่เต็มไปด้วยเจตนาฆ่าฟัน มันหยุดกรีดร้องแล้วหันหลังวิ่งกลับไปที่ด้านหลัง แต่ขาของมันสั้นกว่าเย่จงหมิงมาก จึงไม่มีทางที่มันจะวิ่งหนีเขาได้ทัน จากนั้นสัตว์ประหลาดสมบัติล้วงมือลงไปในถุงเพื่อหาของบางอย่าง เมื่อมันได้ของบางอย่างมันรีบขว้างเข้าใส่เย่จงหมิงทันที เย่จงหมิงตกใจเมื่อเห็นสัตว์วืบประหลาดสมบัติวางของบางอย่างใส่เขา ในชีวิตก่อนหน้านี้ของเขาเขาไม่รู้ว่ามันฆ่าคนอื่นด้วยการขว้างสิ่งของ เมื่อเย่จงหมิงมองสิ่งของที่สัตว์ประหลาดสมบัติโยนมาชัดๆเขาพบว่ามันเป็นแผ่นหนังสัตว์เหมือนกับแผ่นหนังอาชีพ เขาจงไม่คิดจะหลบสิ่งที่มันขว้างปาใส่ เขาปล่อยให้สิ่งนั้นตกลงพื้นแล้วเดินมาเก็บขึ้นดู ทักษะอัญเชิญระดับต่ำ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแอดเปอร์เซ็นต์เครื่องหมายดอลลาร์ เครื่องหมายดอลลาร์ เย่จงหมิงนึกสบถด่าในใจเมื่อเห็นว่าสัตว์วืบประหลาดสมบัติโยนหนังสือทักษะเข้าใส่เขา สัตว์ประหลาดสมบัติปาหนังสือทักษะอัญเชิญระดับต่ำใส่เขาเหมือนเป็นก้อนหินไร้ค่า ทักษะอัญเชิญเป็นทักษะที่เป็นที่ต้องการของคนจำนวนมาก ในที่สุดเย่จงหมิงจึงได้รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใดมอนสเตอร์ตัวนี้จึงได้รับชื่อว่าสัตว์ประหลาดสมบัติ นิสัยของมันประหลาดไม่เหมือนมอนสเตอร์ทั่วไป สมควรแล้วที่มันถูกเรียกด้วยชื่อสัตว์ประหลาดสมบัติ เมื่ออ้อยถูกโยนเข้าปากช้างเช่นนี้ เย่จงหมิงไม่รอช้าเขารีบเรียนรู้ทักษะที่เพิ่งได้รับมาทันที ทันใดนั้นในหัวของเย่จงหมิงเหมือนมีความรู้บางอย่างปรากฏเด่นชัดขึ้น เขาสามารถใช้ทักษะอัญเชิญระดับต่ำได้ทันทีที่เขาเรียนรู้ แต่เย่จงหมิงไม่สนใจจะลองใช้ทักษะอัญเชิญระดับต่ำในตอนนี้ เขายังคงเดินหน้าเข้าหาสัตว์ประหลาดสมบัติด้วยแววตาที่มุ่งมั่นมากกว่าเดิม เป็นไปตามที่เย่จงหมิงคาดการณ์สัตว์ประหลาดสมบัติปาวิ่งของอีกอย่างเข้าใส่เย่จงหมิง รอบนี้มันปาหนังสือเลื่อนระดับอาชีพ ในชีวิตก่อนหน้านี้ของเย่จงหมิง เขาต้องสูญเสียทรัพยากรไปจำนวนมาก เพื่อแลกกับหนังสือเลื่อนระดับอาชีพแต่อย่างใด แต่ตอนนี้มันกลับถูกโยนเหมือนขยะ มีอะไรอีกโยนมาให้หมด ในขณะนี้แววตาเย่จงหมิงเต็มไปด้วยความต้องการ เขาบ้าคลั่งเหมือนกับหญิงสาวเห็นของแบรนด์เนมลดราคา 80% เพียวอ เสียงโยน สัตว์ประหลาดมอบัดโยนของอีกหนึ่งอย่างเข้าใส่เย่จงหมิง สิ่งที่มันโยนครั้งนี้คือยาวิวัฒน์ระดับหนึ่งแม้ของสิ่งนี้จะไม่ดีเท่าของสองสิ่งก่อนหน้านี้ แต่ก็นับเป็นของที่คนส่วนใหญ่ต้องการ เอามาอีก เหมือนสัตว์ประหลาดสมบัติจะเชื่อคำพูดของเย่จงหมิง มันหยิบของบางอย่างในถุงทองคำอีกครั้ง ในเวลาเดียวกันประกายแววตาในดวงตาของมันฉายแววเจ้าเล่ห์ออกมา เย่จงหมิงกำลังจะเอื้อมมือออกไปคว้าสิ่งที่สัตว์ประหลาดสมบัติโยนมา แต่เขารู้สึกเสียวขึ้นมาที่กระดูกสันหลัง เขาจึงชักมือกลับพร้อมกับเบี่ยงตัวหลบขวดของเหลวนั้นหล่นลงกระแทกพื้น พื้นดินระเบิดเป็นหลุมลึก มีควันไฟสีเขียวเรืองแสงลุกโชติช่วงขึ้นจากหลุมขนาดไม่ใหญ่มากด้านหลังเย่จงหมิง ตอนที่ 73 สิ่งที่ปรากฏในหลุมเป็นมอนสเตอร์ที่เย่จงหมิงไม่เคยเห็นมาก่อน หรือว่ามันจะเป็นมอนสเตอร์ที่มีจากการอัญเชิญ เพราะบนหน้าผากของมันไม่มีคริสตัล เย่จงหมิงกลิ้งไปข้างหน้าในขณะที่เขาเว้นระยะห่างออกจากมอนสเตอร์ตัวใหม่ที่เขาไม่เคยพบ ดูเหมือนนะว่าข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดสมบัติในชีวิตก่อนหน้านี้ของเย่จงหมิงจะยังไม่สมบูรณ์ แม้ว่าสัตว์ประหลาดตัวเล็กนี้จะไม่มีทักษะการต่อสู้ใด นอกเหนือจากการใช้แตรอัญเชิญเรียกมอนสเตอร์และซอมบี้ มันยังมีความสามารถในการป้องกันและการฟื้นฟูทางกายภาพระดับสูงอีกด้วย เย่จงหมิงเริ่มขยับมือขวาของเขา เขารู้สึกว่าแขนขวาของเขาดีขึ้นมากกว่าเดิมแล้ว เพียงแค่เรียนรู้ทักษะอัญเชิญระดับต่ำ ร่างกายส่วนที่เขาได้รับความเสียหาย ก็ดูเหมือนจะได้รับการฟื้นฟูเล็กน้อย แต่แขนข้างขวาของเขายังออกแรงได้ไม่เต็มที่ เขาจึงเปลี่ยนโล่แขนมาใส่แขนขวา แล้วจับดาบจันเซี่ยวด้วยมือซ้ายแทน สัตว์ประหลาดสมบัตินั้นมีใบหน้าที่ภาคภูมิใจ หลังจากมอนสเตอร์เรืองแสงสีเขียวที่มีความสูงประมาณ 2 เมตรปรากฏตัวขึ้นมันหยิบไก่ย่างครึ่งตัวขึ้นมาจากพื้น แม้ว่าไก่ย่างจะเปื้อนดินมันก็ยังเคี้ยวด้วยใบหน้าที่พึงพอใจ ก่อนจะพ่นกระดูกไก่เข้าใส่เย่จงหมิง เย่จงหมิงยกดาบจันเซี่ยวขึ้นมาตัดกระดูกไก่พร้อมกับถอยกลับหลังอีกก้าวหนึ่ง มอนสเตอร์สีเขียวเรืองแสงที่ร่างกายดูเหมือนจะประกอบขึ้นจากไฟเดินออกจากหลุมแล้วเคลื่อนที่เข้าหาเย่จงหมิง เนื่องจากไม่มีคริสตัลบนหน้าผากเย่จงหมิงจึงไม่รู้ว่ามอนสเตอร์ตัวนี้แข็งแกร่งระดับใด ดูเหมือนว่าร่างกายของมันจะประกอบขึ้นจากสสารบางอย่าง เย่จงหมิงจึงไม่อยากเสี่ยงใช้ดาบจันเซี่ยวตัดร่างมัน การเผชิญหน้าครั้งนี้มอนสเตอร์ตัวนี้พุ่งไปข้างหน้า พร้อมกับทุบด้วยกำปั้นขนาดใหญ่ เข้าหาเย่จงหมิงมันเข้าใกล้เขาจนเขาได้กลิ่นกำมะถัน เย่จงหมิงรีบโยกตัวถอยหลังกลับพยายามหลบการโจมตีของมอนสเตอร์เรืองแสงด้วยความเร็วทั้งหมด เมื่อสัตว์ประหลาดสมบัติเห็นมนุษย์ที่ทำให้มันกลัว กระโดดหลบหนีไปมามันหัวเราะเย่จงหมิงด้วยความพอใจ เมื่อเห็นเขารับมือกับมอนสเตอร์เรืองแสงอย่างยากลำบาก เย่จงหมิงถอยหลบพยายามไม่ปะทะกับมอนสเตอร์เรืองแสง ในขณะที่เขาใช้คริสตัลที่รวบรวมมา เปลี่ยนเป็นพลังวิญญาณไปด้วยเขาเริ่มเติมพลังวิญญาณที่หมดไป ตอนนี้เย่จงหมิงถูกบีบให้ถอยกลับ โดยที่เขาไม่ได้โต้กลับเลยแม้แต่น้อย หลังจากนั้นเย่จงหมิงก็ได้ยินเสียงปืนจากอาคารไม่ไกล การต่อสู้ที่นั่นเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญ เย่จงหมิงยังพยายามมองนักโทษตรวนเหล็กเป็นครั้งคราว กองทัพทหารเริ่มใช้อาวุธหนักอย่างปืนใหญ่ RPG โจมตีเข้าใส่นักโทษตรวนเหไลกอแล้ว เกิดระเบิดพร้อมเพลิงไม่หลายครั้งขึ้นบนท้องฟ้า อาคารบางแห่งเริ่มถูกเผาไหม้ภายใต้พลังที่น่าเกรงขามของอาวุธปืนสมัยใหม่ที่กำลังส่องสว่างจากการระเบิดไปทั่วทะเลสาบ ในเวลานี้เย่จงหมิงเห็นว่าดวงอาทิตย์ตกดินทั้งดวงจนทั้งพื้นที่เข้าสู่ความมืด นี้เป็นค่ำคืนที่สองหลังของวันโลกาวินาศ พลังวิญญาณของเย่จงหมิงฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ภายใต้การกระตุ้นของคริสตัลเขายังใช้คริสตัลระดับ2ที่ได้จากแพะคลั่งฟื้นฟูพลังวิญญาณของเขาอีกด้วย เย่จงหมิงสิ้นเปลืองคริสตัลจำนวนมากเช่นนี้ เพราะไม่ต้องการหลบการโจมตีของมอนสเตอร์เรืองแสง เขายืนอยู่ข้างน้ำพุเล็กๆในจัตุรัสริมทะเลสาบ ในขณะที่มอนสเตอร์เรืองแสงยังคงสาวเท้าเข้าหาเย่จงหมิง ตลอดทางที่มอนสเตอร์เรืองแสงวิ่งผ่านมา พื้นที่มันเหยียบจะปรากฏรอยไหม้ไว้บนพื้น เห็นได้ชัดว่ามอนสเตอร์เรืองแสงเป็นมอนสเตอร์สายธาตุไฟ ลองนี่ดูหน่อยสิ เย่จงหมิงจุ่มมือลงในน้ำในสระน้ำพุ ทันใดนั้นน้ำในนั้นน้ำพุก็เดือด หลังจากนั้นครู่หนึ่งองค์ประกอบน้ำก็ก่อร่างเป็นรูปร่างคล้ายมนุษย์ เมื่อธาตุน้ำก่อตัวเสร็จมันอ้าปากกว้างแล้วพ่นน้ำเข้าใส่มอนสเตอร์เรืองแสง มีควันลอยออกมาจากกลางมอนสเตอร์เรืองแสง ธาตุน้ำมีร่างกายที่ดูโปร่งใสดู การเคลื่อนไหวของมันช้าเล็กน้อย แขนข้างหนึ่งกอดมอนสเตอร์เรืองแสงโดยตรง เย่จงหมิงใช้ทักษะที่เพิ่งเรียนรู้ อัญเชิญธาตุระดับต่ำ ทักษะนี้เป็นทักษะการอัญเชิญที่แตกต่างจากทักษะการอัญเชิญทั่วไป ทักษะการอัญเชิญส่วนใหญ่จะอัญเชิญ undead หรือมอนสเตอร์ทักษะอัญเชิญส่วนใหญ่จะสิ้นเปลืองพลังวิญญาณในการอัญเชิญเป็นอย่างมาก แต่ทักษะอัญเชิญของเย่จงหมิงนั้นแตกต่างจากทักษะอัญเชิญทั่วไป ทักษะอัญเชิญธาตุของเขาจำเป็นต้องมีวัสดุในการอัญเชิญนี้ อย่างเช่นอัญเชิญธาตุน้ำเขาก็จำเป็นต้องมีน้ำเป็นตัวสร้างธาตุน้ำที่เขาจะอัญเชิญ ขนาดและองค์ประกอบขึ้นอยู่กับจำนวนวัสดุและพลังวิญญาณของเขาที่ใช้ไป พลังและความแข็งแกร่งของธาตุอัญเชิญขึ้นอยู่กับพลังวิญญาณที่ใช้ในการอัญเชิญ ความทนทานเศษ30ส่วน30 เวลา1นาที นี่คือค่าความทนทานของธาตุน้ำที่เขาอัญเชิญมา มันจะคงอยู่ได้1นาทีหากไม่ถูกโจมตีจนค่าความทนทานเหลือศูนย์เย่จงหมิงได้ยินเสียงแจ้งเตือนค่าความทนทานธาตุน้ำของเขาลดลงตลอดเวลา ตอนนี้ความทนทานของธาตุน้ำนี้ลดลงจาก 30 หน่วยเหลือเพียง 18 หน่วยเท่านั้น เห็นได้ชัดว่าธาตุน้ำถูกมอนสเตอร์เรืองแสงลดค่าความทนทานลงทุกวินาทีที่มันกอด เย่จงหมิงใช้พลังวิญญาณ 60 หน่วยอัญเชิญธาตุน้ำตัวนี้ออกมา มันไม่สามารถยื้อมอนสเตอร์เรืองแสงได้นาน เขาจึงต้องมุ่งเน้นความสนใจไปที่สัตว์ประหลาดสมบัติโดยด่วน แววตาของสัตว์ประหลาดเต็มไปด้วยความตกใจ มันไม่คิดว่ามอนสเตอร์ของมันจะถูกยื้อเอาไว้ได้นานขนาดนี้มันรีบหันหลังกลับแล้ววิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว ครั้งนี้เย่จงหมิงกับมอนสเตอร์สมบัติอยู่ห่างกันไม่ไกลนัก แต่หลังจากเย่จงหมิงวิ่งออกมาได้ไม่กี่ก้าว กลุ่มคนที่เขาเจอในร้านขายขนมก็วิ่งมาทางเขาในตอนนี้ หลี่ซูจุนกัดฟันมองไปยังเย่จงหมิงที่ใกล้จะถึงตัวสัตว์ประหลาดสมบัติ ฆ่าพวกมันให้หมดแล้วเอาถุงทองคำนั้นมาให้ได้ ก่อนที่คำพูดเขาจะสิ้นสุดเสียงปืนของคนของเขาก็ดังขึ้นเป้าหมายในการยิงของพวกเขาคือเย่จงหมิง สัตว์ประหลาดสมบัติมอนสเตอร์เรืองแสงและธาตุน้ำของเย่จงหมิง เย่จงหมิงได้ยินเสียงปืนเขารีบหลบอยู่หลังรูปปั้นข้างน้ำพุ เขารู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมากที่โดนขัดขวาง ร่างกายของเย่จงหมิงยังไม่แข็งแกร่งเพียงพอจะต้านทานอาวุธปืนทั่วไปได้ คนเหล่านี้อยู่ในระยะที่สามารถคุกคามเขาได้ แต่เขาไม่ต้องการดูสัตว์ประหลาดสมบัติถูกแย่งไปต่อหน้า ฉันลงแรงเพื่อเวลานี้ไม่ยอมให้พวกแกมาเอาตัวมันไปง่ายๆหรอก เย่จงหมิงเปลี่ยนไปใช้ปืนเป็นอาวุธ เขาถีบเท้าใส่รูปปั้นร่างของเขาถลายไปกับพื้นในขณะที่ยิงปืนตอบโต้คนด้านหลัง คนของหลู่ซูจุนสองคนที่ยิงปืนรีบหาที่หลบเมื่อเห็นเย่จงหมิงยิงสวนกลับมา เย่จงหมิงเห็นพวกเขาหาที่หลบเขาจึงรีบวิ่งเข้าหาสัตว์ประหลาดสมบัติเพื่อคว้าตัวมันออกมา ตอนที่ 74 มอนสเตอร์สมบัติถูกจับตัวโดยเย่จงหมิง ในใจของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกมากมาย เขารู้ว่าเขาเหมือนกำลังถือกล่องสมบัติไว้ในมือของเขาในตอนนี้ สัตว์ประหลาดสมบัตินั้นเป็นเหมือนกล่องสมบัติในวันโลกาวินาศ มีเพียงผู้ที่มีประสบการณ์ที่เคยต่อสู้ในศึกแย่งสมบัติเท่านั้นที่รู้ว่าต้องสูญเสียทรัพยากรและกำลังรบไปมากเท่าไหร่ จึงจะได้สมบัติจากมันมาได้แต่ละชิ้น ชีวิตก่อนหน้าของเย่จงหมิงเคยเข้าร่วมในการตามล่าหาสัตว์ประหลาดสมบัติ แต่ทุกครั้งที่มีการต่อสู้เกิดขึ้น จะเป็นการต่อสู้ระหว่างอิทธิพลต่างๆแย่งชิงสมบัติกันเองในการล่าสมบัติแต่ละครั้งมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากเพราะสมบัติเหล่านี้ การต่อสู้ที่ดุเดือดมีอัตราการตายในสนามรบมากกว่า 60% การต่อสู้เพื่อสมบัติของมอนสเตอร์ ทุกคนต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อเอาตัวรอดและแย่งชิงสมบัติ ในสนามรบยังเต็มไปด้วยสัตว์กลายพันธุ์และซอมบี้อีกด้วย แต่ด้วยรางวัลที่ดึงดูดใจมนุษย์จำนวนมากยอมเสี่ยงตายเพื่อให้ได้สมบัติสักชิ้นสิ่งที่อยู่ในถุงของสัตว์ประหลาดสมบัติล้วนแต่เป็นของที่มีมูลค่าสูง การล่าสมบัติแต่ละครั้งเหมือนการลดสิ่งมีชีวิตบนโลกจำนวนมากในแต่ละครั้ง มีเพียงผู้ชนะคนสุดท้ายเท่านั้นที่จะได้ครอบครองสมบัตินี้จริงเหรอ วันนี้เย่จงหมิงจะเป็นผู้ชนะที่ว่านี้หรือไม่ เย่จงหมิงคิดถึงแผนการยึดสมบัติในวันนี้ เขาวางแผนกับคนของเขาเอาไว้แล้ว เขายังต้องทำตามแผนที่เขาวางเอาไว้ อย่างไรก็ตามความรู้สึกเหมือนพ่ายชนะนี้เกิดขึ้นได้ไม่นาน เย่จงหมิงรู้สึกถึงวิกฤตขึ้นภายในใจ เหงื่อของเขาไหลนองทั่วแผ่นหลัง เย่จงหมิงพยายามเบี่ยงตัวไปด้านข้าง เขาจำต้องทิ้งร่างสัตว์ประหลาดสมบัติลงพื้น เขารู้สึกว่ามีแสงไฟส่องอยู่ข้างหน้าเขา สัตว์ประหลาดสมบัติตกลงไปที่พื้น ร่างกายของมันเริ่มดิ้นรนพร้อมกับแหกปากร้องเสียงดังอย่างน่าสังเวช เย่จงหมิงมองร่างสัตว์ประหลาดสมบัติที่ถูกโจมตีเหงื่อเย็นไหลออกจากหน้าผากของเขา เขาเห็นว่าแขนของสัตว์ประหลาดสมบัติถูกตัดขาด เลือดจำนวนมากไหลออกมาจากบาดแผลที่ราบเรียบ นี่คือสิ่งที่เย่จงหมิงอาจต้องเจอ หากเขาไม่เบี่ยงตัวหลบ กล่าวคือหากเขาเคลื่อนไหวช้ากว่านี้ แขนที่ขาดจะไม่ใช่แขนของสัตว์ประหลาดสมบัติ แต่จะเป็นแขนของเขาเอง ประกายแสงที่โจมตีได้อย่างเฉียบคมนั้นคืออะไร เย่จงหมิงยังมองไปยังจุดที่ประกายแสงนั้นพุ่งมา ประสาทสัมผัสของเขาดีเยี่ยมมาก เสียงของชายที่แหบห้าวดังมาจากอีกด้านหนึ่งดึงดูดความสนใจของเย่จงหมิงในตอนนี้ เย่จงหมิงเห็นคนสามคนกำลังเดินเข้ามาใกล้จากทิศทางเดียว ผู้นำคือผู้ชายที่แข็งแกร่งเหมือนหมี เขาสวมเสื้อกั๊กรัดรูปสีดำกางเกงสีเขียวทหาร สวมรองเท้าหนังสีดำร่างกายของเขากำยำเป็นอย่างมาก ข้างหลังเขาเป็นชายและหญิงผู้ชายคนนั้นอายุน้อยกว่าหัวหน้าที่เป็นชายร่างกายกำยำ ผู้ชายด้านหลังชายร่างกำยำถือหอกอยู่ในมือ ดวงตาของเขาจ้องมองมาที่เย่จงหมิง ในอีกด้านหนึ่งเป็นผู้หญิงในชุดรัดรูป อายุของเธอไม่มากเหมือนผู้ชายด้านข้าง ผมของเธอยาวและมีสีแดงรูปร่างที่อยู่ใต้เสื้อรัดรูปนั้นสมบูรณ์แบบ แต่รอบร่างกายเธอตอนนี้เต็มไปด้วยออร่าที่ดูดุร้าย มือเล็กๆของเธอจับอยู่บนด้ามดาบ มีความผันผวนของพลังงานรอบใบดาบ ความผันผวนของพลังงานดูคล้ายกับประกายแสงก่อนหน้านี้ หัวใจของเย่จงหมิงเต้นรัวเขาสัมผัสได้ถึงออร่าพลังผู้วิวัฒน์จากคนสามคนนี้ ชายหนุ่มที่ถือหอกนั้นเห็นได้ชัดว่าเป็นผู้ที่มีอาชีพและผู้หญิงคนนั้นมีทักษะการโจมตีที่ยอดเยี่ยม เห็นได้ชัดว่าชายคนเป็นหัวหน้าคือคนที่แข็งแกร่งที่สุด เขาเองก็น่าจะเป็นอีกคนที่มีอาชีพ เพราะรอบตัวเขาหนึ่งคนเป็นคนที่มีอาชีพ อีกหนึ่งคนเป็นคนที่มีทักษะโจมตี ผู้เป็นหัวหน้าย่อมไม่อ่อนแอกว่าผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างแน่นอน ทั้งสามคนนี้เป็นคนที่ยอดเยี่ยม พวกเขาสามารถปรับตัวเข้ากับวันโลกาวินาศได้อย่างรวดเร็ว กลุ่มอิทธิพลที่แปลกประหลาดเช่นนี้โผล่ขึ้นมาในเวลานี้ได้อย่างไร เมื่อเย่จงหมิงเห็นทั้งคนสามคนนี้กำลังเดินเข้าหาเขา เขารีบยื่นมือออกไปหมายจะคว้าถุงทองคำไว้ในมือ แต่สามคนนี้ย่อมไม่อยู่เฉยให้ปล่อยให้เย่จงหมิงได้ของที่ต้องการ มือขวาของหญิงสาวโบกมือแสงประกายแสงปรากฏขึ้นอีกครั้งความเร็วของลำแสงนั้นเร็วมากบีบให้เย่จงหมิงต้องรีบชักมือกลับ หลังจากเย่จงหมิงชักมือกลับชายถือหอกก็พุ่งเข้าหาเขาร่างของชายถือหอกพุ่งทะยานตรงเข้าหาเย่จงหมิงเหมือนกับมังกร การโจมตีนี้เต็มไปด้วยพลังทำลายล้าง ชายร่างกายกำยำผู้เป็นหัวหน้าก็พุ่งเข้าหาเย่จงหมิงโดยการเหวี่ยงหมัดเข้าใส่เขาจากอีกด้าน ดาบในมือขวาของผู้หญิงกำลังสะสมพลังงานเพื่อโจมตีอีกครั้ง ถ้าแขนขวาของเย่จงหมิงเป็นปกติเขามั่นใจว่าสามารถรับมือกับคนทั้งสามได้ แต่ตอนนี้สามารถใช้แขนเดียวได้ข้างเดียว เมื่อต้องเผชิญหน้ากับผู้วิวัฒน์สามคน เขาทำได้เพียงถอยกลับเท่านั้น เย่จงหมิงเตรียมตัวถอยกลับแต่ในจังหวะที่ถอยหลังเขาเตะร่างสัตว์ประหลาดสมบัติโดยตรงก่อนถอย สัตว์ประหลาดสมบัติมีขนาดตัวที่เล็ก น้ำหนักตัวของมันเบาเหมือนตุ๊กตา ทั้งยังสูญเสียแขนไปข้างหนึ่งเมื่อเย่จงหมิงเตะร่างสัตว์ประหลาดสมบัติไปอีกด้าน เขาก็พุ่งหลบหนีไปอีกทิศทางหนึ่งทันที ผู้วิวัฒน์ทั้งสามคนตกตะลึงไม่คาดคิดว่าเย่จงหมิงจะเตะสัตว์ประหลาดสมบัติให้ออกห่างตัวเช่นนี้ แต่เมื่อดวงตาของพวกเขามองไปอีกด้านที่ร่างสัตว์ประหลาดสมบัติปลิวไป พวกเขาก็เข้าใจได้ทันที ตรงนั้นมีกลุ่มคนในเครื่องแบบทหารกำลังวิ่งมาที่จัตุรัสโดยมีทหารคนหนึ่งพุ่งนำกลุ่มทหารออกมาด้วยความเร็วสูง หวังติง สัตว์ประหลาดตัวนั้นแหละที่มีถุงทองคำที่มีสมบัติ หลี่ซูจุนกับคนของเขาที่เคยไล่ตามเย่จงหมิงพบว่าไม่มีใครนอกจากคนสามคนที่อยู่ใกล้สัตว์ประหลาดสมบัติ เขาตะโกนออกมาเสียงดังเพื่อหวังให้หวังติงจัดการคนทั้งสามนี้ เจ้าเล่ห์จริงๆนะ ชายร่างใหญ่หัวหน้าทีมสามคนตะโกนไปยังทิศทางที่เย่จงหมิงหลบหนี แต่ทางฝั่งเย่จงหมิงกลับหัวเราะในมุมมืดด้วยความพอใจ เห็นได้ชัดว่าจุดประสงค์ของทีม3คนนี้มาเพื่อสมบัติไม่ใช่เพื่อฆ่าเย่จงหมิงพวกเขาเกลียดเย่จงหมิงที่เตะสัตว์ประหลาดสมบัติไปทางทิศทางที่ทหารวิ่งมาแม้ว่าเขาจะเกลียดการเตะของเย่จงหมิงแต่ก็ทำอะไรเย่จงหมิงไม่ได้หากพวกเขาต้องการสมบัติก็ต้องสู้กับทหารกลุ่มนี้เท่านั้น หากทีม3คนพุ่งออกไปช้าสมบัติอาจจะตกอยู่ในมือกลุ่มทหารได้ หลี่ซู่จุนยกปืนขึ้นพยายามที่จะข่มขู่คนทั้งสามแต่ทันใดนั้นตาของเขาก็หันไปมองไปที่จัตุรัสริมทะเลสาบบอกให้คนของเขาวางปืนลงทันทีแสดงให้เห็นว่าพวกเขารู้อะไรบางอย่าง ไหล่ซ้ายของหวังติงมีเลือดไหลออกมาเนื่องจากก่อนหน้านี้พวกเขาไม่รู้ว่ามอนสเตอร์ตัวใดถือครองสมบัติพวกเขาจึงเลือกโจมตีนักโทษตัวเหล็กที่ตัวใหญ่สะดุดตาที่สุดแต่การต่อสู้ก่อนหน้านี้ทำให้กลุ่มหัวกะทิเสียผู้วิวัฒน์ไป2คน ทีมของหวังติงคือกองกำลังพิเศษของผู้บังคับการเย่รับผิดชอบในการโจมตีสำคัญพวกเขามีภารกิจยึดสมบัติด้วยเหตุนี้ผู้บัญชาการเย่จึงลงทุนใช้อิทธิพลรวมทีมต่อสู้หลายทีมมาเพื่อสกัดซอมบี้และสัตว์กลายพันธุ์ทีมของหวังติงเป็นทีมผู้วิวัฒน์เมื่อกองทัพล่าซอมบี้ได้จำนวนมากพวกเขาใช้ยาวิวัฒน์ทั้งหมดหมุนได้ส่งให้ทีมของหวังติงเป็นผู้กินยาวิวัฒน์ ก่อนหน้านี้พวกเขาโหมโจมตีเข้าใส่นักโทษตัวเหล็กจนคนในทีมล้มตายและได้รับบาดเจ็บเมื่อพวกเขาจะได้รับรายงานจากหลี่ซู่จุนว่าสมบัติที่แท้จริงอยู่ในถุงข้างหลังสัตว์ประหลาดตัวเล็กๆพวกเขาจึงเลิกโจมตีนักโทษตัวเหล็กที่แข็งแกร่งจนพวกเขาไร้ทางสู้แล้วรีบมาที่นี่จากคนในทีมทั้งหมด8คนตอนนี้เหลือคนในทีมเพียง4คนเท่านั้นพวกเขาทั้งหมดเป็นผู้วิวัฒน์ระดับ1ดาวมีเพียงหวังติงที่เป็นหัวหน้าทีมเท่านั้นที่เป็นผู้วิวัฒน์ระดับ2ดาว เนื่องจากเขาได้รับการพิเศษหวังติงจึงวิวัฒนาการเป็นระดับ2ดาวได้ใน1วันเขาคิดว่าตอนนี้ไม่มีใครเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้ หวังติงพุ่งนำหน้าคนของเขาเพื่อเข้ารับมือกับคนทั้ง3ตรงหน้าเขาเชื่อว่าคนในทีมที่ติดตามมาจะเก็บสมบัติเขาเพียงต้องซื้อเวลาให้กับคนของเขาโดยการเป็นแนวหน้าต้านรับฝ่ายตรงข้ามเพียงคนเดียว ตอนที่ 75 ทีมผู้วิวัฒน์3คนเห็นชายคนหนึ่งในชุดทหารพุ่งเข้าหาพวกเขาเหมือนกับรถถังออร่าพลังของเขาดูทรงพลังกว่าผู้วิวัฒน์ระดับ1ดาวทั่วไป ชายผู้นำกลุ่มผู้วิวัฒน์3คนมองชายในชุดทหารด้วยสายตาเย็นชาจู่ๆมือของเขาขยายใหญ่ขึ้นร่างกายของเขาที่แข็งแรงกำยำอยู่แล้วขยายใหญ่ยิ่งกว่าเดิมหลังของเขางอลงเล็กน้อย ในตาเย่จงหมิงหดลงอาชีพซูโม่งั้นเหรอชายมือหอกในกลุ่มทีม3คนเป็นหนึ่งคนที่มีอาชีพตอนนี้ชายหัวหน้ากลุ่มทีม3คนก็เป็นหนึ่งคนที่มีอาชีพอาชีพของเขาเป็นอาชีพที่พิเศษอีกด้วยอาชีพซูโม่เป็นอาชีพที่เพิ่มพลังทางร่างกายโดยเฉพาะ ดูเหมือนนะว่าทีมคน3คนนี้ไม่เพียงแต่ได้พบกับรูเล็ตระดับ1ดาวแต่พวกเขายังโชคดีที่ได้พบกับรูเล็ต3สีหรือรูเล็ตหลากสีที่มีสีมากกว่านี้ ใจของเย่จงหมิงเต้นโครมครามในชีวิตก่อนเขาเคยได้ยินว่าเมืองที่เขาเคยอยู่มีทีมผู้แข็งแกร่ง3คนออกสร้างชื่อเสียงเขาไม่เคยใส่ใจทีม3คนนี้มาก่อนจึงไม่รู้ว่าพวกเขาก็เริ่มต้นมีส่วนร่วมในสงครามชิงสมบัติครั้งนี้ด้วย ไม่สำคัญว่าในอนาคตจะเป็นเช่นไรทีม3คนนี้เป็นภัยคุกคามอย่างใหญ่หลวงต่อเขาอย่างน้อยก็ตอนนี้เขาจำเป็นต้องหาทางจัดการพวกเขา โชคดีที่จู่ๆมีทหารปรากดอขึ้นมาหากเย่จงหมิงคาดเดาไม่ผิดชายในชุดทหารที่พุ่งนำหน้าทหารคนอื่นๆคนนั้นเป็นผู้วิวัฒน์ระดับ2ดาว หากตอนนี้จะมีผู้วิวัฒน์และผู้มีอาชีพเย่จงหมิงก็ไม่รู้สึกแปลกใจเท่าใดนักเพราะมีรูเล็ตปรากฏขึ้นแทบจะในทุกที่รูเล็ตกระจายอยู่ทั่วโลกอยู่ที่ใครจะโชคดีค้นพบรูเล็ตเหล่านั้นก่อนตราบใดที่ได้เห็นรูเล็ตจะตระหนักถึงวิธีการใช้งานจากรูเล็ตนี้ได้ในเวลาไม่นานมีโอกาสสูงที่จะทำให้ผู้ที่กล้าหาญกล้าสู้กับซอมบี้แข็งแกร่งขึ้นในระยะเวลาสั้นๆหากมีซอมบี้หรือมอนสเตอร์ที่มีวิวัฒนาการมาเป็นระดับ3ระดับ4ในเวลานี้เย่จงหมิงเชื่อว่าเป็นเพราะวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ขึ้นอยู่กับการสะสมพลังในร่างกายยิ่งพวกมันทรงพลังพวกมันยิ่งล่าได้ไวพวกมันสามารถกลืนกินและดูดซับพลังงานได้ในเวลาอันสั้นทำให้พวกมันวิวัฒนาการได้เร็วกว่ามนุษย์มาก แต่การที่มีมนุษย์กลายเป็นผู้วิวัฒน์ระดับ2ดาวในเวลาน้อยกว่า30ชั่วโมงหลังจากเกิดวันโลกาวินาศเย่จงหมิงแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองทั้งยังเกิดความอิจฉาขึ้นมาอีกด้วย เย่จงหมิงเป็นคนที่ผ่านชีวิตในวันโลกาวินาศมาแล้ว10 ปีเขารู้ตำแหน่งที่แน่นอนของรูเล็ตมากมาย รู้ระดับของมอนสเตอร์และซอมบี้จากคริสตัลทุกระดับ เขารู้จุดอ่อนของสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์หลายชนิด รู้วิธีที่จะอยู่รอดได้ดีขึ้นในวันโลกาวินาศ แต่ตอนนี้เขาเป็นเพียงผู้วิวัฒน์ระดับหนึ่งดาวเท่าหากเขาไม่มีโชคเขาก็คงไม่มีอาชีพ ถึงเขาจะแข็งแกร่งกว่าผู้วิวัฒน์ระดับหนึ่งดาวแต่เขาก็ยังวิวัฒนาการไม่ถึงระดับสองดาวมีคนอื่นถึงระดับสองดาวก่อนเขาได้เช่นไรเขาหมุนรูเล็ตระดับสองงั้นหรือ แม้ว่าเย่จงหมิงจะรู้ตำแหน่งของรูเล็ตระดับ2แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีรูปแบบสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ระดับ2จำนวนมากถึงแม้จะมีสิ่งมีชีวิตระดับ2จำนวนมากแต่จะมีใครฆ่าพวกมันได้รวดเร็วจนสามารถนำคริสตัลระดับ2มาหมุนรูเล็ตระดับ2ได้ เกิดคำถามในใจเย่จงหมิงมากมายว่าชายในชุดทหารวิวัฒนาการมาถึงระดับ2ได้อย่างไรแม้เขาจะมีความรู้และประสบการณ์ในวันโลกาวินาศ10 ปีเขายังทำเช่นนี้ไม่ได้ในเวลา30 ชั่วโมง ในช่วงที่เย่จงหมิงกำลังครุ่นคิดผู้วิวัฒน์อาชีพซูโม่ก็ปะทะกับทหารผู้วิวัฒน์ระดับ2ดาวแล้ว ด้วยการที่ชายร่างกายกำยำมีอาชีพซูโม่พละกำลังของเขาจึงเพิ่มขึ้นสามารถกลบความต่างด้านระดับได้ช่วงหนึ่งด้วยอาชีพซูโม่เป็นอาชีพนักสู้ที่พิเศษด้านพละกำลังชายร่างกายกำยำจึงปะทะกับชายในชุดทหารได้กำลังได้อยู่สูสี มีการปะทะกันระหว่างผู้วิวัฒน์สองคนทำให้เกิดเสียงปะทะกันดังขึ้นหลังจากนั้นพวกเขาทั้งถอยต่างถูกผลักให้ถอยกลับหลังทั้งสอง ชายผู้มีร่างกายกำยำลูบหน้าอกของเขาด้วยมืออีกข้างเห็นได้ชัดว่าการปะทะครั้งนี้ทำให้พลังวิญญาณและร่างกายของเขาได้รับผลกระทบ ชายในชุดทหารมีเลือดไหลที่มุมปากเขาเองก็ได้รับผลกระทบจากแรงปะทะเช่นเดียวกัน ในความเป็นจริงหวังติงสามารถหลบการโจมตีของชายร่างกายกำยำได้แต่เขาเลือกที่จะปะทะตรงๆกับชายร่างกายกำยำจึงทำให้เกิดการบาดเจ็บในตอนนี้ ชายที่ร่างกายกำยำคนนั้นถอยกลับแต่คนในทีมทั้งสองของเขาไม่ถอยมือหอกแทงหอกตรงเข้าหาหวังติงการโจมตีของเขาครั้งนี้เป็นการใช้ทักษะ หวังติงมองเห็นหอกพุ่งโจมตีเข้าหาเขาจึงคิดจะเบี่ยงตัวหลบไปอีกด้าน ในขณะที่หวังติงเบี่ยงตัวหันมาอีกด้านเขาเห็นประกายแสงเส้นหนึ่งโจมตีดักทางหนีของเขาภายในไม่กี่วินาทีประกายแสงนี้จะตัดร่างของเขาในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตหวังติงที่เป็นผู้วิวัฒน์ระดับ2พลิกตัวหลบกลับมาทางเดิมร่างกายของเขาบิดตัวอย่างพลิ้วไหวเพราะร่างกายของเขาแข็งแกร่งกว่าคนทั่วไปหลายเท่า เนื่องจากการโจมตีของประกายแสงนั้นทรงพลังหวังติงจึงเลือกที่จะรับความเสียหายจากหอกดีกว่าต้านรับประกายดาบที่ทำให้เขารู้สึกเสียวซ่าบนหนังศีรษะ ปลายหอกแทงเข้าไปในไหล่ของหวังติงซึ่งมีอาการบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วทำให้เลือดไหลออกมามากกว่าเดิม อย่างไรก็ตามระหว่างที่หอกแทงเข้าใส่ไหล่ของหวังติง เขาใช้มือซ้ายจับด้ามหอกก่อนที่ปลายหอกจะแทงเข้าลึกมากกว่าเดิม แม้ว่าหอกนี้แทงไหล่ของหวังติงแต่มันก็ไม่ลึกพอที่จะทำให้หวังติงบาดเจ็บหนัก ไปตายซะนิ้วของหวังติงรวบเข้าหากันก่อนจะกระแทกมัดตรงเข้าใส่ชายถือหอก ชายถือหอกถูกโจมตีตรงๆอาลี่ชายร่างกายกำยำร้องตะโกนออกมาเขาพุ่งเข้าหาหวังติงเพื่อจะช่วยเหลือคนในทีมของเขาแต่เขาเห็นหวังติงชกเข้าใส่ใบหน้าอาลี่เต็มแรงจนร่างเขาปลิวออกไป หวังติงจ้องมองหน้าชายร่างกายกำยำจากนั้นดึงหอกออกจากไหล่ของเขา ยังไม่ถึงเวลาของแกหวังติงพูดขึ้นมาจากนั้นเบี่ยงตัวไปด้านข้างแล้วแทงหอกเข้าใส่หญิงสาวที่ถือดาบอย่างรวดเร็ว เสี่ยวถงหลบเร็วชายร่างกายกำยำพยายามร้องเตือนคนของเขาแต่ก็สายไปเขาจึงรีบพุ่งชนเข้าใส่หวังติงด้วยทักษะพุ่งชนเช่นเดิม คิดว่าท่าเดิมจะล้มฉันได้เหรอหวังติงแทงหอกใส่หญิงสาวแล้วดึงหอกออกมาจากกลางเธอแล้วเบี่ยงตัวหลบการพุ่งชนของชายร่างกายกำยำ เมื่อหวังติงกำลังจะโจมตีชายร่างกายกำยำทางด้านหลังซ้ำเขาก็มองไปเห็นการเคลื่อนไหวของใครบางคน แกกล้าหรออัญญประกาศคู่ในระหว่างหวังติงต่อสู้กับทีมผู้วิวัฒน์3คนเขาหันกลับไปมองที่สัตว์ประหลาดที่ถือถุงทองคำในเวลานี้ชายหนุ่มที่เตะสัตว์ประหลาดตัวนี้มาทางเขาใช้มือข้างหนึ่งคว้าถุงสมบัติไปแล้ว